แล้วก็คนที่ตายคนที่เสียหายเวลานี้คือประชาชนแสนกว่าคนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็กำลังทหารที่เสียชีวิตลงนะครับผมอยากให้ใช้สติในการพิจารณาแล้วก็ดูว่าการที่ทำเหล่านี้มันยุติความเสียหายนั่นคือการยุติหลายๆอย่างที่จะเป็นเงื่อนไขในการคุยกันนะครับเชิญครับเชิญครับ
ในระดับพื้นที่อะค่ะมีเหมือนว่ามีการเรียกร้องว่าอยากให้รัฐบาลนะคะยกระดับการเรียกร้องความเสียหายจากกัมพูชาไม่ว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรมสงคราม
อันนั้นเป็นเงื่อนไขการหยุดยิงไม่ได้หมายว่าการหยุดเงื่อนไขที่จะเป็นคดีหรือเป็นอะไรนะครับการหยุดยิงคือการยุติเมื่อให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้แล้วคุยกันนะครับซึ่งอันนี้เราได้มอบให้ทางระดับกลไกทวิภาคีไม่ได้ต้องการให้ประเทศอื่นเข้ามาแต่ประเทศอื่นจะเป็น ผู้ตามสังเกตการณ์และเป็นผู้มี เป็นพยานในการเกิดขึ้นนะครับเพราะขณะนี้ ปัญหาต่อไปนี้คือการคุยกันนะครับโดยไม่มีเสียงปืนที่ทำลายไปทุกวันนะครับถ้ายังคุยกันในขณะที่มีการยิงที่ไหนก็ไม่มีใครเขาทำได้แล้วก็มันจะทำให้ ความสูญเสียประชาชนกับพี่น้องชายแดนที่ได้กระทบ ผมไปเยี่ยมมาดูทุกคนไม่สบายใจเลยนะครับการอยู่เขาเรียกว่ารัฐบาลดูแลเขาดีในเรื่องอาหารการกินที่พักอาศัยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังคิดถึงบ้านเขายังคิดถึงความเสียหายที่จะกระทบถ้ายังยิงกันต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันมีแต่ซากปรักหักพังมันเหมือนยูเครนกับรัสเซียนะครับเพราะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ซากปรักหักพังแต่ว่าในการคุยหลายที่เขาจบลงได้ก่อนจบแล้วจบเลยไหมก็ต้องไปดูกันในรายละเอียด
มองว่าเราเดินหน้าเอาผิดที่กัมพูชาอย่างไรในเรื่องของการละเมิด
เดี๋ยวรอให้คุยกันครับรอให้คุยกันก็ใครทำอะไรไว้ก็คงต้องรับผลตรงนั้นแต่นี่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันทุกฝ่ายนะครับโอเคนะครับ
แล้วจะคุยยังไงในเมื่อทางรัฐบาลไปเจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาคุยยังไงท่านตอบดิ
ถ้าน เงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไป6ข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปักกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบที่เขายิง
ทำไม ท่านใจเย็นท่านใจเย็นท่านใจ
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
เย็นคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับว่า 6-7 ข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อปรึกษา
รัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีของเขาอะค่ะมันเกี่ยวไหม
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ผมพอแล้วครับไม่คุยด้วย